วันนี้โรงเรียนผดุงนารีจังหวัดมหาสารคามได้จัดกิจกรรมเนื่องในมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปีพุทธศักราช 2565 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ลำดับต่อไปเรียนเชิญฝ่ายบริหารข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษานิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพและทีมงานสภานักเรียน ได้ถวายเครื่องราชสักการะผ่านพุ่มทองพุ่มเงินตามลำดับดังนี้ค่ะ ลำดับแรกเรียนเชิญฝ่ายปกครองโรงเรียนผดุงนารีค่ะ นำโดยท่านผู้ช่วยเชนจัดบุญนาคค่ะ ลำดับต่อไป เรียนเชิญฝ่ายบริการโรงเรียนผดุงนารีนำโดยรองผู้อำนวยการปีชาจันทระเสนาค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญฝ่ายธุรการโรงเรียนผดุงนารีค่ะ นำโดยท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการพิเชษฐ์ทัพโยธาค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญฝ่ายวิชาการโรงเรียนผดุงนารีค่ะ นำโดยรองพรณภาบุราณรมค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ โดยคุณครูวลินทร์ภูสิมและคณะค่ะ ยังไม่อนุญาตให้นักเรียนออกนอกบริเวณพื้นที่หอประชุมนะคะ ยังไม่อนุญาตให้นักเรียนออกนอกบริเวณพื้นที่หอประชุมค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาค่ะโดยหัวหน้าทวีพงษ์จูศรีและคณะครูค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะค่ะนำโดยคุณครูดนัยยิ้มอินและคณะครูค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพโดยคุณครูเสกสรรวัฒนบุตรและคณะครูค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนำโดยคุณครูสุเมธเทียงดาและคณะครูค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะนำโดยคุณครูรัตนาภาเลืองวิเศษและคณะครูค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นำโดยคุณครูสุนทรคำภักดีและคณะครูค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ค่ะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะคุณครูประสบพรอันบุรีและคณะครูในสังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญฝ่ายสนับสนุนการสอนและงานแนะแนวค่ะ โดยคุณครูทิพประสงค์มนทาและคณะค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญนิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูค่ะ ลำดับต่อไปเชิญคณะกรรมการสภานักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการถวายเครื่องราชสักการะผ่านพุ่มทองพุ่มเงินของฝ่ายต่างๆกลุ่มสาระการเรียนรู้ และนักศึกษา ฝึกประสบการณ์วิชาชีพรวมถึงคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนผดุงนารีจังหวัดมหาสารคามในวันนี้ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะอีกสักครู่หนึ่งนะคะท่านประธานในพิธีท่านดร.ภักดีเอื้อราชรองผู้อำนวยการโรงเรียนผดุงนารีจะได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีค่ะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการในวันนี้ ขณะนี้ท่านประธานในพิธีดร.ภักดีเอื้อราชรองผู้อำนวยการโรงเรียนผดุงนารีได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วค่ะ ขณะนี้ท่านประธานในพิธีนะคะดร.ภักดีเอื้อราชรองผู้อำนวยการโรงเรียนผดุงนารีได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้วนะคะท่านจะเดินไปยังเวทีและถวายความเคารพถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มทองพุ่มเงินเปิดกรวยดอกไม้ ธูปเทียนแพและนำพวกเรากล่าวถวายอาศิรวาทราชสดุดีตามลำดับค่ะ ลำดับต่อไปท่านประธานในพิธีจะ
เอา
กล่าวถวายอาศิรวาทราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาค่ะ
เดี๋ยวดูสิ ถึงไหม เปิดไมค์ยัง เปิดไฟก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ เงินตาย ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายภักดีเอื้อราช รองผู้อำนวยการโรงเรียนผดุงนารี พร้อมด้วยบุคลากร และนักเรียนโรงเรียนผดุงนารี ขอพระราชทานกราบบังคมทูลแสดงความปรีเปรม เกษมสมนัส ในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงนับเป็นมิ่งมหามงคล สำหรับปวงชนชาวไทยทั่วประเทศ ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ทรงคู่พระบารมี ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงอุทิศพระองค์ เพื่อประโยชน์ แก่พระราชอุตสาหะ ปฏิบัติบำเพ็ญ ล้วนเป็นไปเพื่อความสุข และบังเกิดความร่มเย็นเกษมสารแก่ทวยราษฎร์โดยทั่วหน้า ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใย รักใคร่ปวงชนชาวไทย ประดุจดังพระมารดาที่มีต่อบุตร ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จึงเปรียบประดุจดังพระคุณแม่เจ้าของปวงชนชาวไทย ในมหา มงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญยิ่งของปวงชนชาวไทยในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน พระราชานุญาต นำบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนผดุงนารี น้อมเกล้า น้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ด้วยเดชะอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันประเสริฐสุด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสากลจักรวาล ตลอดจนทั้งอำนาจแห่งพระสยามเทวาธิราช โปรดดลบันดาล อภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้เจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ นิราชแคล้วคลาดซึ่งโรคาพยาธิพยันตรายทั้งปวง มีพระประสงค์จำนงหมายสิ่งใด จงสถิตดังพระราชหฤทัยปรารถนา ทรงสถิตสถาพรปกเกตคุ้มเกล้าปวงข้าพระพุทธเจ้า ตลอด นิรันดร์การเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
นักเรียนทั้งหมดแถว ตรง
โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญ พร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เครือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ
ทั้งหมด ถวายความเคารพ สำหรับพิธีนะคะ เฉลิมพระเกียรตินะคะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปีพุทธศักราช 2565 ในวันนี้ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะนักเรียนทั้งหมดนั่งลงค่ะ